ด้วยพระองค์ทรงเป็นเช่นร่มชัดสมเพนกัดทิาณีที่สูงสง่งชาวประชาอุ่นใจร่วมไตรรงสุขดำรงจำเริญมาเนื่นนานด้วยพระองค์ทรงเป็นเช่นเข็มทิศชี้ถูกปิดมีค่ามหาอาสารใต้เมตตาบาลามีทวีการสุขสำราญยิ่งล้ำถะนำทางทรงเป็นหลักปักแน่นแก่นประเทศทั่วทุกเขตพระองค์ทรงสรรสร,ร้าง ตุ๊หมู่บ้านตำบลคนทุกบางเป็นแบบอย่างยิ่งใหญ่แต่ร่มเย็นร้อยมะลิเป็นมาลัยตวายแม่ผู้ทรงแพ่พระใจให้มองเห็นตัววใพร้อมน้อมคุณบุญปัมเป็นขอพระเป็นมิ่งขวัญน,นิรันเทินด้วยคล้าวด้วยกระหม่อมขอได้จะข้าพระพุทธเจ้านายประเสริฐปวงนาราธิปผู้วันวนวการโครงการจุนประธานตรังพร้อมด้วยข้าราชการโครงการจุนประานตรัง